เดี๋ยว
จีมีนาครับ
เราอยู่กับยอดมวยครับแสงมณีครับมีรายการเมื่อไหร่น้อง
จีมีนาครับ
เดี๋ยวครับ 11 มีนาที่ไหนครับ
สงขลาครับ
สงขลาเนาะที่ใต้เนาะโชคกับใครครับ
ชกกับไอ้ก้องไกลครับ
อ๋อกล้องไกลครับครับฝากติดตามนะครับแสงมณีครับ ครับ11 มีนาครับ ดูกันครับ อันนี้เล่นอีกยกป่ะบอล เล่นเสร็จยัง อีกยกหนึ่งเนาะโอเค ดูนะครับ ฝากติดตามครับช่องแฝดสองเมืองนะครับนี่ดูเนื้อตัวครับแสงมณีครับเจ้าบอลครับ เอาครับ นี่ครับดูฝรั่งครับโอ้โห ถั่วเบลเลอร์เลยครับ นี่ครับก็ ดูนะครับพร้อมครับ ยกที่2ครับ ซ้ายเข้าไป โอ้ย หงายท้องไปทีครับ <laughs> โอ้ย ซ้าย ซ้ายเข้าไปอีกซ้ายเข้าไปอีก <laughs> ซ้ายซ้ายอีกเม็ด เป่าใหญ่ดีเกิน
เว้ย